ว่าเอื้อยนี่เท่าพร้อมกัน ถ้าบอกไปว่า เอาเปรียบเลยขึ้นคานนานนมอะ บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องและมองแล้วเย้ยว่าเท่าบ่อยู่สมเท่าแต่ละแลแต่แต่สัมเพอ หลักฐานว่าฉันและเธอ เป็นผัวเมียตามกฎหมายเชื่อใจอายหมด ไม่จดทะเลาะเรื่องใจ นะอาจารย์พลไส้เปิดให้เพื่อนได้เลย มืออื่นนะคะให้อาจารย์พลไส้เปิดให้ฟังเพลงหยังบานสามีทอดทิ้งฉันมีลูกติด เลือกคู่ครองผิดเป็นไม้ไรชายพึ่ง นะคะพศ12อายุเต็ม54ย่าง55แต่ว่ามัก40แล้วแต่ที่ชื่อเอา อีหยังก็ เจ้าจักปีเจ้านั่น49ไป55ไผเท่าก็กันตอนนี้ ไผเท่ากว่าเจ้าเอาหมองไหนแน่ถามก็เจ้าบอก ขอบคุณสำหรับท่านดรด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้แน่กันแล้วกันนะคะอันนี้อาจารย์ขวัญชัยนะคะผู้ประสานงานอยากฟังเพลงใดนะคะขอได้กันแล้วกันนะคะสำหรับผลงานเพลงดอกรักดวงมาลาฝากศิลปินตัวน้อยน้องอ้ำจารุวรรณนะคะน้องแนนพัฒานะคะอยู่ทางช่องดอกรัก Channel Official นะคะ
ครับคุณนาดอกแล้วครับรับของขวัญครับจากท่านดร.คำวันวรรณสินครับ ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนครับอนุบาลเมืองสวงครับขอบคุณนะครับโดยเฉพาะช่างภาพนักข่าวทุกช่องทุกสื่อ ที่มาวันนี้ครับ ขอบคุณสาวดอกรักดวงมาลาครับศิลปินจากท็อปไลน์ไดมอนด์ ขวัญใจชาวไทยตลอดกาลฝากไว้ครับทุกยุคทุกสมัยด้วยครับ ขอบพระคุณครับคนรักเมืองสวง ขอให้สาวดอกรักเดินทางกลับบ้านครับโดยสวัสดิภาพ อันพรใดที่ประเสริฐและพรใดนับว่าเลิศขอให้เกิดที่ดวงใจของสาวดอกรักดวงมาลาขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยกันแล้วกันนะครับคุณดอกรักดวงมาลา
ครับผม
นะครับร้องเพลงเด็ดให้พี่น้องได้ฟังจากกัน จากนี้ไปพบนักร้องน้องใหม่อีกคนหนึ่ง
เดี๋ยวก็นายจารย์
ที่